สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ สภาเอกฉันท์ 323 เสียง ชงครม.ทำประชามติ แก้รัฐธรรมนูญพร้อมเลือกตั้ง รอสวชี้ขาด เมื่อเวลา 13:10 น.ที่รัฐสภาในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรเป็นประธานในการประชุมเข้าสู่วาระการลงมติในญัตติด่วนในเรื่องของขอให้สภาพิจารณาเสนอต่อคณะรัฐมนตรีดำเนินการตามที่สภามีมติในการออกเสียงประชามติเกี่ยวกับความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่พร้อมไปกับการเลือกตั้งของนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกล โดยเมื่อ 15 กันยายนที่ผ่านมาสมาชิกได้อภิปรายญัตติด่วนดังกล่าวครบถ้วนแล้วแต่องค์ประชุมก่อนลงมติไม่ครบดังนั้นประธานการประชุมขณะนั้นจึงได้สั่งเลื่อนการลงมติออกไปกระทั่งวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมานั้นปรากฏว่าที่ประชุมสภามีเสียงเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนน 323 เสียงต่อ 0 งดออกเสียง 1 ไม่ออกเสียง 7 ให้สภาส่งเรื่องไปยังครม.ให้ทำประชามติเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อสภาลงมติเรียบร้อยแล้วจะต้องส่งเรื่องต่อไปยังวุฒิสภาเพื่อให้ลงมติว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอย่างไร หากวุฒิสภาเห็นชอบจึงส่งถึงครม.ต่อไปแต่หากวุฒิสภาไม่เห็นชอบก็ถือว่าเรื่องนี้ตีตกไปความคืบหน้าล่าสุดกกต.ไฟเขียวผู้บริหารสมาชิกสภาท้องถิ่นช่วยผู้สมัครสสพรรคการเมืองหาเสียงได้ 3 พฤศจิกายน 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้นายศิริวัฒน์ บุปผาเจริญ รองอธิบดีปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีหนังสือหารือในเรื่องของแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการเลือกตั้งสสปี 2566 มายังเลขาธิการกกต.โดยเป็นการขอความชัดเจนว่าในช่วง 180 วันก่อนสภาผู้แทนราษฎรชุดปัจจุบันจะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ 23 มีนาคม 66 นั้น ผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นเลขานุการสภาท้องถิ่นถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตรา 78 วรรค 1 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 ที่ห้ามใช้ตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบด้านกฎหมายในการช่วยเหลือผู้สมัครพรรคการเมืองในการหาเสียงเลือกตั้งหรือไม่ และถ้าไปช่วยผู้สมัครหรือพรรคการเมืองหาเสียงเลือกตั้งโดยส่วนตัวมิได้ใช้ตำแหน่งหน้าที่นอกเวลาราชการไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐจะสามารถทำได้หรือไม่เพียงไร ซึ่งสำนักงานกกต.โดยนายกิติพงศ์บริบูรณ์ รองเลขาธิการรักษาการแทนเลขาธิการกกต.มีหนังสือตอบข้อหารือดังกล่าวไปเมื่อ 21 ตุลาคมที่ผ่านมา ระบุว่าผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวนั้นอาจเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามมาตรา 78 พรป.ว่าด้วยการเลือกตั้งสส 2561 และต้องเป็นไปตามกฎหมายรวมทั้งระเบียบที่เกี่ยวข้องเฉพาะตำแหน่งดังกล่าวโดยเมื่อ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายสิริวัฒน์รองอธิบดีซึ่งปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้มีหนังสือแจ้งแนวทางการปฏิบัติดังกล่าวไปยังผู้ว่าราชการทั่วประเทศเพื่อแจ้งต่อนายอำเภอทุกอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งทราบแล้วความคืบหน้าล่าสุดครม.ระทึกศรีสุวรรณจ่อฟ้องศาลปกครองสูงสุดเพิกถอนมติครม.ขายที่ดินให้ต่างชาติ นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเปิดเผยว่า ในวันพฤหัสบดีที่ 3 เวลา 10 นาฬิกาตนจะเดินทางไปศาลปกครองสูงสุดถนนแจ้งวัฒนะ เพื่อยื่นฟ้องคณะรัฐมนตรีฐานใช้ดุลพินิจโดยมิชอบกรณีมีมติให้คนต่างด้าวต่างชาติซื้อที่ดินในประเทศไทยได้ ทั้งนี้ทรัพยากรที่ดินเป็นทรัพยากรของชาติที่มีอยู่อย่างจำกัดมีพื้นที่ชุมชนและสิ่งปลูกสร้างเพียง 16.52 ล้านไร่ เราต้องหวงแหนรักษาไว้ให้กับลูกหลานของเราเพราะไม่สามารถหาเพิ่มใหม่ได้ มีแต่จะหมดลง ถ้าปล่อยให้ผู้มีอำนาจ กระทำการใดๆโดยอำเภอใจซึ่งการปล่อยให้ต่างชาติครอบครองที่ดินในไทยได้ จะส่งผลร้ายต่อคนไทยโดยประเทศจะสูญเสียอื่นๆ ตามมาอีกมากมายจนไม่เหลืออะไรให้กอบกู้ไว้เป็นสมบัติของชาติของแผ่นดินทุกอย่างจะเป็นของต่างชาติของกลุ่มอภิสิทธิชนนายทุนและผู้มีอำนาจในและต่างประเทศคนธรรมดาคนจนในประเทศที่มีมากกว่า 90% จะหมดสิทธิ์แล้วเราจะปล่อยให้ผู้มีอำนาจ นำแผ่นดินของชาติไปขายโดยอ้างการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างนั้นหรือ ความคืบหน้าล่าสุดประธานกกต.แจงศาลรัฐธรรมนูญปมร่างกฎหมายเลือกตั้งแล้วยกเลิกคำนวณสสเขตปาร์ตี้ลิสต์พึงมี ประธานกกต.แจ้งศาลรัฐธรรมนูญปมร่างกฎหมายเลือกตั้งสสแล้ว ระบุทั้งรัฐธรรมนูญกฎหมายลูกเปลี่ยนแปลงทำกกต.ไม่ต้องคำนวณสสเขตปาร์ตี้ลิสต์ที่แต่ละพรรคนั้นพึงจะมีตามมาตรา 92 ถึงมาตรา 94 2 พฤศจิกายนผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำนักงานกกต.ได้นำคำชี้แจงของนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.กรณีศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ส่งความเห็นเพิ่มเติม ในคำร้องที่ประธานรัฐสภาส่งความเห็นของสสและสวขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 148 วรรค 1 วงเล็บ 1 ประกอบมาตรา 132 ว่าร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา 25 และมาตรา 26 มีข้อความขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 93 และมาตรา 94 หรือไม่และตราขึ้นโดยไม่ถูกต้องตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือไม่ไปส่งยังศาลรัฐธรรมนูญแล้ว โดยในวันนี้เป็นวันสุดท้ายของกรอบระยะเวลา 15 วันที่ศาลกำหนดให้ชี้แจงโดยประเด็นที่ศาลขอให้กกต.ชี้แจงเกี่ยวกับหลักเกณฑ์วิธีคำนวณสสบัญชีรายชื่อหลังมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พ.ศ. 2564 และร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสวงเล็บแก้ไขเพิ่มเติมซึ่งมีรายละเอียดว่าประธานกกต.ได้ชี้แจงว่ารัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 1 พ.ศ. 2564 ไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 92 ถึงมาตรา 94 ให้สอดคล้องกับรูปแบบการเลือกตั้ง ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอีกทั้งร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมโดยยกเลิก วิธีการคำนวณจำนวนสสที่แต่ละพรรคจะพึงมีและจำนวนสสแบบบัญชีรายชื่อที่แต่ละพรรคพึงจะได้รับ กกต.จึงไม่มีกรณีที่ต้องคำนวณหาจำนวนสสบัญชีรายชื่อตามมาตรา 92 หรือมาตรา 94 ความคืบหน้าล่าสุดชวนหลีกภัยเผยฝ่ายค้านยื่นซักฟอก 14 พฤศจิกายนย้ำรัฐบาลคุมเสียงข้างมากป้องสภาล่ม เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ที่รัฐสภานายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรประชุมร่วมกันกับวิป3ฝ่ายได้แก่ฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลและสวอาทิเช่นนายสมคิดเชื้อคงสสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานวิปฝ่ายค้านนายชินวรบุญเกียรติสสนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ในฐานะรองประธานวิปรัฐบาลนายพิจารณ์ชาวพัฒนาวงศ์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและนายมหันนพเดชวิทักษ์สวโดยใช้เวลาประชุมประมาณ30นาทีจากนั้น นายชวนกล่าวถึงผลการประชุมว่าวันนี้เป็นการประชุมเพื่อหารือวาระการประชุมของสมัยประชุมนี้ซึ่งจะเริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายนถึง 28 กุมภาพันธ์ซึ่งในช่วง 120 วันต่อจากนี้มีวันหยุดที่ตรงกับวันประชุมเพียงแค่วันที่ 16 ถึง 18 พฤศจิกายนเนื่องจากเป็นการประชุมเอเปก จากนั้นก็ประชุมตลอดเว้นแต่ยุบสภาเสียก่อน ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งโดยการประชุมสภามีเรื่องที่ค้างอยู่เป็นญัตติจำนวนมากจึงได้หารือกับที่ประชุมว่าการประชุมในสัปดาห์นี้จะขอเสนอญัตติ2เรื่องและจะใช้เวลาพิจารณาทั้งวันสำหรับการประชุมสัปดาห์ถัดไปนั้นจะเป็นการพิจารณาเรื่องเพื่อทราบและได้ขอให้ประชุมเลิกค่ำหน่อยเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาประชุมวันศุกร์บ่อยเกินไปนี่คือแนวทางการทำงานที่สภาสามารถทำได้ภายใน 120 วัน นายชวนกล่าวต่ออีกว่าญัตติที่จะมีการเสนอประมาณกลางเดือนนี้คือญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจทั่วไปแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 โดยเบื้องต้นจะเป็นวันที่ 14 พฤศจิกายนส่วนจะพิจารณาวันไหนนั้น ตนนั้นได้ให้ไปหารือกันว่าแต่ละฝ่ายจะขอเวลาอภิปรายกี่วันเพราะการอภิปรายครั้งนี้แต่ละฝ่ายมีสิทธิ์ที่จะเสนอข้อเท็จจริงและให้ความเห็นได้ทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านจึงต้องหารือเพื่อให้ได้ข้อยุติว่าแต่ละฝ่ายจะใช้เวลาเท่าไหร่เพื่อที่จะได้นัดต่อไปอีกว่าการอภิปรายจะเป็นช่วงใด คาดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้า นายชวนกล่าวอีกว่าส่วนระเบียบวาระการประชุมร่วมรัฐสภามี4เรื่องเช่นร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติและการแก้ไขรัฐธรรมนูญของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าซึ่งจะสามารถพิจารณาได้ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเมื่อถามว่าได้กำชับหรือขอร้องให้สมาชิกให้ความร่วมมือไม่ให้มีการประชุมล่มอีกหรือไม่นายชวนกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นหน้าที่ของสมาชิกอยู่แล้วไม่ต้องไปเตือนเนื่องจากรัฐบาลมีเสียงข้างมากก็ต้องนำเสียงมาให้ครบและหน้าที่การประชุมสภาก็เป็นหน้าที่ของทุกฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่ข้อสังเกตคือบางทีองค์ประชุมครบแต่ไม่กดแสดงตนจึงทำให้มีปัญหาซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่กำลังศึกษาว่าในอนาคตควรจะมีการแก้ไขอย่างไร